พี่โต้งพาหิวขอชวนทุกคนมาทำเมนูผัดหมี่แบบง่ายๆค่ะ เราจะเตรียมหมี่ขาวแล้วก็กุยช่ายที่พี่โต้งปลูกเองในกระถางเล็กๆแบบนี้ เราจะไปตัดเขามาแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นตามภาพเลยค่ะ และพี่โต้งก็จะเตรียมกระเทียม ถั่วงอก หมูสับ แล้วก็จะมีไข่เจียวด้วยค่ะ พี่โต้งจะใช้ไข่ทั้งหมด 3 ฟอง เราจะตีเขาให้เข้ากัน หลังจากที่เราเตรียมส่วนประกอบไว้พร้อมแล้ว เราก็จะไปเตรียมเจียวไข่กันก่อนเลยค่ะ ไข่เจียวของเราเราก็จะทำเป็นแผ่นบางๆแบบภาพเลยนะคะ ค่อยๆเจียวไว้หลายๆแผ่นแล้วเดี๋ยวเอามาซ้อนกัน แล้วก็หั่นเป็นแผ่นเล็กๆ พอเราเตรียมเสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมเจียว ซึ่งเป็นกระเทียมไทยจะหอมมาก แล้วเราก็ผัดเขาให้หอมๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดค่ะ เราจะปรุงรสด้วยซอสนะคะ ซึ่งเป็นซอสเย็นตาโฟที่พี่โต้งชอบใช้ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก 3 อย่างผสมกัน แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะผัดผัดหมี่ลงไปค่ะ ซึ่งหมี่ขาวนั้นเป็นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้ไม่ได้ลวกนะคะ เราก็จะผัดเขาให้เข้ากัน จนกระทั่งเส้นหมี่นั้นเริ่มสุกนั่นเอง หลังจากที่เราผัดจนเขาเข้ากันแล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็จะปรุงรสตามที่เราชอบ เราอาจจะไม่ต้องเติมเค็มมาก เพราะว่าในซอสปรุงทั้ง3อย่างที่พี่โต้งใส่ไปนั้น ก็จะทำให้มีรสเค็มอยู่แล้ว พอหมี่เริ่มผัดสุกได้ที่ พี่โต้งก็จะใส่ถั่วงอกแล้วก็กุยช่ายที่หั่นไว้ลงไปค่ะ เมนูนี้ก็จะหอมๆอร่อยๆ แล้วก็สามารถกินเล่นได้เลย มื้อนี้พี่โต้งก็จะกินผัดหมี่แบบนี้ เป็นแทนมื้อข้าวมื้อหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามันก็มีคาร์โบไฮเดรต มีประโยชน์ แล้วก็มีไข่ มีหมูสับ แล้วก็มีผักอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณค่า ครบถ้วนพอที่จะกินได้ในมื้อนี้ทีเดียวค่ะ เราก็จะผัดเขาไปแบบนี้ อาจจะต้องใช้ส้อมนะคะ สับๆๆดึงๆเขามาให้มันเข้ากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ตะหลิวของเรานะคะ ผัดผัดผัดไปแบบนี้เลยค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว เขาก็จะหอมมาก หลังจากนั้นเราก็จะไปซอยไข่ที่เราเจียวไว้หลายๆแผ่นค่ะ เอาเขามาม้วนๆแบบนี้ แล้วก็ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะไปโรยไว้แต่งหน้า ไข่เจียวนี้เราก็จะไม่ได้ปรุงรสนะคะ เป็นไข่แบบจืด พอกินกับหมี่ของเราก็จะรสเข้ากันพอดีเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปจัดจานค่ะแบบนี้เลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน นี่ก็จะเป็นผัดหมี่สูตรง่ายๆของพี่โต้งที่ใช้ซอสที่เรามีอยู่ในครัวเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะออกมาสีสันน่าทานแบบนี้เลย สีก็จะออกส้มๆนิดๆชมพูหน่อยๆ เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่าน่าจะเป็นสีอะไร สีโอรสใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะปรุงรสตามที่เราชอบ จะเติมหวานเติมเปรี้ยวทีหลังได้นะคะ เช่นเราจะใช้พริกป่นมะนาวโรยทีหลังเวลาที่เราจัดจานเสิร์ฟก็ได้ ตอนนี้พี่โต้งก็ได้ โรยด้วยไข่เจียวหอมๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นจานใหญ่ๆ แล้วเดี๋ยวก็ไปจัดเสิร์ฟกันเป็นจานเล็ก แล้วก็ปรุงรสตามชอบค่ะ